สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุลมครับราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมกฎแห่งแรงดึงดูดจะดึงดูดพลังงานอะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณบ้างในช่วงนี้เรามาฟังคำนายกันเลยครับผมต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมเนี่ยชัดเจนมากว่าคือผู้นำแห่งความสำเร็จนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะนำพาความสำเร็จมาสู่ดวงของคุณในช่วงนี้นะครับรวมถึงการต่อยอดเรื่องของการงานการเปลี่ยนเพื่อเรื่องของการงานการมองหาโอกาสเรื่องของการงานการเปลี่ยนงานเพื่อเรื่องของโอกาสนะครับจะได้มาซึ่งความสำเร็จเกิดขึ้นหรือตัวคุณเองเนี่ยจะเริ่มต้นทำบางอย่างเพื่อให้เป็นผลดีสำหรับดวงชะตาชีวิตของคุณช่วงนี้ถือว่าดีมากๆครับผู้นำแห่งความสำเร็จก่อตัวอีกครั้งหนึ่งในใจของคุณนะครับรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับหรือว่าเริ่มต้นทำบางอย่างเพื่อให้ก่อผลดีรวมถึงความรักด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนโสดเองเนี่ยก็จะเริ่มมองหาความรักอย่างจริงจังมองหาโอกาสสำหรับเรื่องของความรักอย่างจริงจังมองหาคนที่ใช่อย่างจริงจังเข้ามาในช่วงนี้ครับกฎแห่งแรงดึงดูดชัดเจนมากว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมจะสำเร็จกับเรื่องของการเป็นผู้นำทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มรักใครก่อนไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำงานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองหาโอกาสด้านของความสำเร็จคุณจะมองหาและมองเห็นความสำเร็จทุกประการที่จะเข้ามาช่วงนี้ครับเป็นช่วงแห่งการกอบโกยเป็นช่วงแห่งการได้มาซึ่งความสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับในที่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับชาวธาตุลมนะครับกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับไม่เคยทำร้ายคุณมีแต่จะเกื้อหนุนและส่งเสริมพลังที่ดีให้กับคุณตลอดมาครับ